สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถที่เล็กแต่โคตรเจ๋งเรากำลังพูดถึง Suzuki Lapin Kei Truck รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 ถ้าคุณกำลังมองหารถบรรทุกขนาดเล็กที่ประหยัดน้ำมัน คล่องตัวใช้งานง่ายทั้งในเมืองและต่างจังหวัด วิดีโอนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ไปดูรายละเอียดทั้งหมดกันเลยครับ Suzuki Lapin Kei Truck 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่ดูทันสมัย ไฟหน้าแบบเลดทรงสี่เหลี่ยมสวยสะดุดตากระจังหน้าดีไซน์ใหม่ดูแข็งแกร่ง ขนาดตัวถังเล็กกระทัดรัดเหมาะกับการขับในเมืองและซอยแคบๆ โครงสร้างรถใช้เหล็กกล้าแบบน้ำหนักเบา เพิ่มความประหยัดน้ำมันและความแข็งแรง มีให้เลือกหลายสีเช่นขาวมุก เทาเงินและเบจลาพินที่เป็นเอกลักษณ์ ถึงแม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่ภายในห้องโดยสารกว้างมกว่าที่คิด ที่นั่งสำหรับ2คนนั่งสบายพื้นที่วางขากว้าง มีหน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลพร้อมจอเล็กแสดงข้อมูลพื้นฐาน พวงมาลัยจับกระชับมือเบาะนั่งนุ่มมีช่องชาร์จ USB และที่วางแก้ว การควบคุมแอร์เป็นแบบมือหมุนแต่ใช้งานง่าย Lapin Kei Truck ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบขนาด 660 ลูกบาศก์เซนติเมตร ให้กำลังประมาณ 50 แรงม้า มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 5 สปีดและเกียร์อัตโนมัติ CVT ไม่เน้นความเร็วแต่เน้นประหยัดน้ำมันและใช้งานง่ายในชีวิตประจำวัน อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 20-25 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่ พื้นที่ด้านหลังบรรทุกของได้สูงสุดประมาณ 350 กิโลกรัม พื้นกระบะเรียบมีฝาข้างที่สามารถเปิดพับลงได้ เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าช่างซ่อมร้านค้า Delivery หรือฟาร์มเล็กๆ ความสูงของรถต่ำช่วยให้ขนของขึ้นลงได้สะดวก แม้จะเป็นรถเล็กแต่ซูซูกิก็ไม่ลืมใส่ความปลอดภัย มีถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก ABS ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและระบบควบคุมการทรงตัว บางรุ่นมีเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลัง รุ่นพื้นฐานเริ่มต้นด้วยเกียร์ธรรมดา ไม่มีจอ รุ่นกลางมีจอมัลติมีเดียเซ็นเซอร์หลัง รุ่นท็อปสุดมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ กล้องมองหลังและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ราคาคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 280,000 ถึง 350,000 บาทแล้วแต่รุ่นและอุปกรณ์ ถ้าคุณกำลังมองหารถบรรทุกเล็กที่ประหยัด ใช้งานง่ายและราคาจับต้องได้ 2026 Suzuki Lapin Kei Truck คือตัวเลือกที่น่าสนใจสุดๆ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ